ตอนนี้ KNGF Studio ไปไลฟ์เกม Minecraft ใน Twitch แล้ว ทุกๆวันอาทิตย์ อย่าลืมติดตามชมกันด้วยลิงก์ใต้คลิป
ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม The Make Neko Fast Studio อีกเช่นเคยนะครับผม
ก็วันนี้ก็อยู่กับ KNGF Studio นะครับ ก็วันนี้นะครับ เราก็มาอยู่ในเกมของ Minecraft
ครับ
ใช่ เป็นเกมเอาชีวิตรอด part ที่ 3 แล้วนะครับ เกม Minecraft นั่นแหละนะ ซอมบี้ ล่ะ โอเคนะครับก็
วันนี้ผมอาจจะไม่ได้เปิดหน้าเหมือน part ก่อนๆนะฮะ
ใช่ ผมก็ด้วยนะ พอดีว่าวันนี้หน้าไม่พร้อม
แมสไม่เจอ
แต่ว่าหน้าไม่พร้อม
แมสไม่เจอ แมสหาย
นี่แหละ ก็ part นี้อาจจะลงเหมืองนะครับ แต่มานอนก่อนเมฆร้อย มานอนเช้า เฮ้ย นอนมันหิวว่ะเมฆเดี๋ยวไปฆ่าหมูแป๊บนึง
เออ
ใน part นี้เราอาจจะ ทำอะไรหลายๆอย่างนะ
เออ
ฮะ
แตกไปครับแตกไป
ฆ่าหมูก่อน
สเกลสักตัวสองตัวก่อน
สวยเต็มเลย ไม่มีหมูเลยอ่ะ เฮ้ย อันนี้ลอยได้ไงเนี่ย ไม่เจอหมูอ่ะ
ไม่ค่ะนี่ไง
ไหน มันสปาวไม่
เต็ม
เดี๋ยวนะอดเผาหมูก่อน
เลยโอ๊ต
เหรอ
น่ะเต็มเลยน่ะ
ก็ทำดิ เดี๋ยวเผาหมูก่อน อุ้ยขวานหมดเร็วมากอ่ะ เพิ่งใช้เมื่อกี้เอง
ค่ะ
อุ้ย ขวานมัน
พี่เป๋อพี่เป๋ออยู่กับหมูพี่เป๋ออยู่กับหมู
สมควรมากเลยเนาะ เกม Minecraft creeper อยู่กับหมู ใช่ไหมล่ะแม่
creeper มันเป็นหมูนี่นะ
ใช่ อุ้ยขวานผมใกล้จะหมดแล้วเหลือ26อ่ะ
เออ
25แล้ว อุ้ยขวานมันหมดเร็วเร็วนะ
นี้ อันนี้เราน่าจะเป็นการลงเหมืองนะครับท่านผู้ชม
ใช่ แต่เราต้องเตรียมของให้พร้อมก่อน ไม่มีทอสอะไรเยอะมากอ่ะ เมฆเดี๋ยวเมฆตัดไม้มาเยอะๆเลยนะ
ใช่เพราะว่า
โอเคไหม
คราฟโคนหรือไม่เผาถ่าน
เดี๋ยวเผาเนื้อ เดี๋ยวจะเป็นคนเตรียมอาหารแล้วกัน ส่วนเมฆก็เป็นคนเตรียม พวก ทรัพยากรพวกนั้นนะ โอเคไหม
เออ โอเค
ไม้หมด
เอาเผาดิ
ไม้หมด ไม้หมด
ไม่ยอมเผาให้อ่ะ เอ๊ะมันไม่ยอมเผา
เฮ้ยขุด ไหน ไหนเผาดิ
จะเผาไม้ให้มันเป็นถ่านอ่ะ
อ่ะ ใครเขาให้เผาแบบนั้น เขาต้องใช้ไม้สดดิแม่
เออลืม
โอ้ยตกใจไหมเมื่อกี้
ตกใจ
ใครเขาให้เผาแบบนั้น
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 ไม่มีท็อต44อันละไม่พร้อมแล้วโอ๊ต
เออเดี๋ยวยังไม่พร้อมอ่ะ เดี๋ยวปักอันนี้ไว้ตกแต่งก่อน
พร้อมแล้ว พูดละ
อะไร ฮะ
ไม่โดนด้วย มาไว้
แม่ก็ไปแม่น้ำไกลมากอ่ะตรงนั้นมันเจริญมากมีไอ้นี้เต็มไปหมดเลยอ่ะมีปลาเต็มเยอะมาก เจริญเจริญ เฮ้ยโอเค
ทำไม
ไม่เห็นหนุกเลย
ดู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 
ไม่
ต้องรอด้วย
จะนอนไม่นอนฮะ
ดูดู
เร็ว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 เดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อใช่ไหมท่านผู้ชมใช่ใช่ใช่ท่านผู้ชมเบื่อมากเลย
ดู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 
เฮ้ยเดี๋ยวย้ายบ้าน
ดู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 
โอ้ย ไปแม่ลงไป
ไปกัน
อู้น่า มามีอันนี้แค่เดียวเองไม่เป็นไร อย่าดันโอ๊ตนะแม่อย่าเพิ่งดันโอ๊ตนะ โอเค อันนี้คือมีเจตนาไหมเนี่ยแม่
ให้ท่านผู้ชม เจอเหมืองแล้ว
โอ๊ตลงไปเลยนะ
เอาลงไปเลย
เดี๋ยวใจะเย็น ลงมาแม่ช่วยหน่อยโอเคอุ้ยด้านหลังโอ้โห เยอะมาก แม่ creeper ด้านหลังเต็มเลยแม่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 หลบมา อู้โอเค
แกอุดรูก่อน
แม่ขุดให้หน่อยไม่มีไม้ เอออุดไว้ก่อน แล้วค่อยขุดเฮ้ยเจอเหล็กเดี๋ยวขุดเหล็กให้มาแม่เป็นคนวางท้อนะเดี๋ยวเป็นคนขุด ไม่ใช่ขุดเยอะ มีอีกไหมมีอีกตัวหนึ่งไหมเออแม่ขุดไว้บ้างไปลงต่อ ทอดอุ้ยทอดมีอยู่
เจอละ
ลงมาลงมา อ้าวตรงนี้ตันเมฆปะขึ้นไป รูตรงนี้ตันละ อู้ creeper เต็มเลยแม็กหลบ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  บุ้ม
ไป
อู้ ท่านผู้ชม เห็นนับเราได้แร่มาแล้วครึ่งหนึ่งนะเดี๋ยวนะเผาอุ้ยเนื้อปลาเต็มเลย โอเค แม่หิวไหม
อะ
หิวว่าว เอาไป
เฉย
นี่ แม่เผาแร่ก่อนเลยอ่ะนั่นแหละ
โคส่วนหนึ่งไปทำท็อตเนาะ
ใช่
ไม่เป็นไรเราจะไม่ต้องทำก็ได้ท็อตเหลือ40
เดี๋ยว ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวนะระหว่างนี้ขุดมา
เดี๋ยวรอด้วย
โอเคนะครับก็โอเคไอเมฆพูดก็ได้
โอเค ครับผม ตอนนี้ก็เราก็เล่นมาพอหอมปากหอมคอแล้วก็เล่นกันมานานแล้วแหละเนาะ
28 นาที
ฉะนั้น part นั่นแหละเพราะฉะนั้น part นี้ผมกับโค้ชเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะวันนี้ว่าเล่นกันมานานมากแล้วเนี่ย
ใช่
อ้าว สำหรับวันนี้
ก็ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดให้หมดเลยนะครับยกเว้น dislike นะอย่ากดเด็ดขาดก็นะครับสำหรับวันนี้เรา ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนะเมฆกับผมก็ขอลาไปละ นะอย่าลืมกดไลค์แชร์ใครแชร์ด้วยนะครับวันนี้ไปละบ๊ายบายบ๊ายบายเอ้ยเดี๋ยวนะถ้าใคร part หน้าใครอยากให้ทำอะไรเม้นได้นะ ครับ
ครับผม
เจอกัน part หน้านะครับบ๊ายบาย
ถ้าอยาก
Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.